การการทหารนะครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารนะครับก็มีประเด็นนะครับอยู่2ประเด็นนะครับที่อยากจะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ ทั้งสองเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ประชาชนก็ให้ความสนใจนะครับเรื่องแรกนะครับนะฮะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดินการรถไฟนะครับในพื้นที่เขากระโดงนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ทางผมเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้คุณต่อพงษ์จีนใจน้ำเนี่ยนะครับที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับไปเก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็พบข้อสงสัยนะครับข้อสังเกตว่าที่ตั้งของร23,400นะครับมณฑลทหารบกที่26นะครับหรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยนะครับ ในเมื่อปี 2521 นะครับหรือราวๆนั้นเนี่ยนะครับมีการขออนุญาตนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะผู้ที่ขออนุญาตก็คือจังหวัดทหารบกสุรินทร์นะครับในวงเล็บแยก บุรีรัมย์นะครับณขณะนั้นเนี่ยก็ขอนะครับ สร้างค่ายทหารนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนั้นเนี่ย ชื่อนะครับก็คือกองพันทหารราบเบานะครับ ก็ปรากฏว่าก็ได้รับอนุญาตนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ณขณะนั้นนะฮะว่าก็ให้สร้างนะครับตามหนังสือสำคัญที่หลวงนะครับนสล4130แล้วก็มีการก่อสร้างกันมานะครับจนกลายเป็นร23,400นะครับค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปัจจุบัน แต่ปรากฏว่า พอเราไปดูที่ตั้งของค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับหนังสืออนุญาตของผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ณขณะนั้นเนี่ย มีข้อสงสัยว่าจะมีการสร้างค่ายทหารเนี่ย ผิดที่ และที่ที่ควรจะสร้างเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็เป็นที่พิพาทเขากระโดงด้วย นะเพราะมีบุคคลคนหนึ่งนะครับก็ อ้างว่าซื้อที่มาจากตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งแล้วก็ไปฟ้องร้องต่อการรถไฟนะครับแล้วปรากฏว่าการรถไฟเนี่ยนะก็ฟ้องแย้ง จนศาลฎีกาปัจจุบันมีคำพิพากษาละว่าที่ตรงนั้นเป็นที่รถไฟจริงๆและที่แปลงนั้นเนี่ยควรจะเป็นที่นะครับ ตั้งค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปัจจุบัน เหตุใด ทำไมค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถึงไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ห่าง จากที่ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับถึง2กิโล หมุดหมายของใบอนุญาตเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่นะครับข้อสงสัยว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นที่ทรงอิทธิพลขนาดว่าค่ายทหารยังยอมย้ายค่ายหนีเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับก็ในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะสอบกันนะครับในวันที่ 28 นะครับพฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอให้ทางทนายต่อพงศ์เดี๋ยวเล่ารายละเอียดนะครับ ที่เป็นเรื่องของตัวหลักฐานนะครับให้ทางผู้สื่อข่าวแล้วก็ภาคแล้วก็ประชาชนทุกท่านได้ฟังนะครับจะได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆนะครับก่อนรายละเอียดที่แท้จริงเดี๋ยวจะคลี่คลายในการประชุมกรรมาธิการการทหารในวันพรุ่งนี้นะครับเชิญคุณต่อพงศ์ครับ
ครับ